คืบหน้าโจรุมทำร้ายหนุ่มวัย สิบหก ปีบาดเจ็บสาหัส เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคืบหน้ากลุ่มคู่อริทำร้ายหนุ่มวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีบาดเจ็บสาหัส เมื่อคืนที่ผ่านมานายนภาลัย ทวียศอายุ สี่สิบหก ปี พ่อของผู้บาดเจ็บเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ตนเองได้เดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดแต่ปรากฏว่าตำรวจไม่รับแจ้งความและไม่รับลงบันทึกประจำวัน โดยทางตำรวจแจ้งว่าต้องให้ผู้บาดเจ็บมาเป็นคนแจ้งความเอง เพราะจะได้ระบุตัวตนของผู้ก่อเหตุได้อย่างถูกต้อง ส่วนลูกชายขณะนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตราดอาการของลูกชายตอนนี้คือโหนกแก้มร้าว หมอขอผลตรวจสมองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณใบหน้ามีรอยแตกและปูดบวม นายนภาลัยกล่าวต่อว่ายังไม่ทราบสาเหตุของเรื่อง แต่กลุ่มคู่กรณีกับลูกชายรู้จักกันเป็นกลุ่มเดียวเที่ยวด้วยกัน และเคยมีเรื่องกันมาก่อนเมื่อ สิบ วันที่แล้ว โดยลูกชายได้ขอโทษจนเรื่องราวนั้นจบลงแล้ว แต่จากการสอบถามจากลูกชายเมื่อคืนนี้ คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน เพราะลูกชายสามารถระบุชื่อผู้ก่อเหตุได้ สองถึงสาม คน สุดท้ายนายนภาลัยฝากถึงคู่กรณีว่าทำไมต้องก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้ เพราะที่ดูจากคลิปตนเองได้เห็นภาพ และได้ยินเสียงร้องของลูกชาย รู้สึกสงสารลูกชายมากจนไม่สามารถดูต่อไปจนจบ และทำไมตำรวจถึงไม่รับแจ้งความ ถ้ารอให้ลูกชายไปแจ้งความ แล้วเมื่อไหร่จะคืบหน้า ด้านพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีนี้ ทางตำรวจได้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วบางส่วนจากการลงพื้นที่ของตำรวจชุดสืบสวนและร้อยเวรที่ติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อคืน ชี้ การที่พ่อแม่ของผู้บาดเจ็บบอกว่าตำรวจไม่รับแจ้งความนั้น น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดมากกว่า เพราะคดีนี้เป็นคดีอาญาที่ทางตำรวจต้องดำเนินการอยู่แล้ว ประกอบกับผู้เสียหายเป็นเยาวชน จะต้องรอการสอบสวนจากทางการร่วมกับสหวิชาชีพ จังหวัดตราดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรกให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไปเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด โรงพยาบาลตราดร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตราดดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนื่องในวันปิยมหาราชโดยเป็นการฉีดวัคซีนซิโนแวคเป็นเข็มแรกจำนวน สามพัน โดสให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นประชาชนทั่วไปที่จองคิวไว้ในระบบหมอพร้อมหรือจองคิวไว้กับโรงพยาบาลตราดหรือ อาสาสมัครสาธารณสุขรวมทั้งแรงงานต่างด้าวในระบบ ที่มีใบอนุญาตทำงาน กับกรมจัดหางานโดยอาสาสมัครเหล่ากาชาดจังหวัดตราดปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าที่โรงพยาบาลตราดเจ้าที่สาธารณสุขอสม กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเจ้าที่กู้ภัยหลักเกาะร่วมกันอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับการดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ยังคงใช้สูตรวัคซีนตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเช่น คือฉีดวัคซีนซิโนแวคในเข็มแรกและจะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สองทั้งนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดตราดมีประชาชน ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสอง จากเป้าหมาย หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหนึ่ง คน
และโปรดกรานกฐิน เพื่อประโยชน์ สาธุ ขอทุกท่านได้อนุโมทนาผ้ากฐิน วันนี้เป็นวันทอดกฐิน ที่วัดธรรมาภิมุขตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาตมาจำพรรษาที่นี่ โดยความเมตตาของหลวงพ่อพระครูสุธรรมาธร เจ้าคณะตำบลเนินทราย เจ้าอาวาสวัดธรรมาภิมุข อยู่กับหลวงพ่อมา ยี่สิบ พรรษา วันนี้ทอดกฐินนะโยม สาธุ ขอให้ได้อนุโมทนา กฐินที่พระจะได้รับอานิสงส์กฐิน ยาวไปจนถึงกลางเดือนสี่ พระสงฆ์อยู่ร่วมกันมาอย่างสามัคคี กฐินนี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ โดยการที่พระสงฆ์ไม่ได้ส่งสัญญาณ ไม่ได้ขอ ไม่ได้บอก กฐินต้องเกิดขึ้นมาโดยที่โยมปรารภเอง มาขอถวายเอง อันเนื่องเกิดจาก การที่พระสงฆ์อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ถ้าพระสงฆ์ไม่สามัคคีอยู่ร่วมกัน ก็คงจะไม่เกิดผ้ากฐิน ดังนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ เราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เกิดมาเพราะมีเหตุแห่งการเกิดมา ได้มาเจอคนดีคนไม่ดีก็เพราะเราสร้างทั้งดีและไม่ดีกับคนบางคน ในบางสถานการณ์ไว้ทุกอย่างมาเพราะเหตุที่เราสร้าง เหตุแห่งความสามัคคีแห่งสงฆ์ทำให้เกิดกฐินในวันนี้ ขอทุกท่านอนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา ตั้งใจนะโยมนะ ข้าพเจ้า ขอถวาย ผ้ากฐิน และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ ผ้ากฐิน และบริวารทั้งหลายของข้าพเจ้า และโปรดกรานกฐิน เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ นะโยมจะทอดกฐินที่ไหนทั่วไทยตั้งแต่วันออกพรรษาไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน โยมไปร่วมงานทอดกฐินได้ร่วมอนุโมทนากับเขาได้ นะแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ร่วมกันแก่การรักษาพระพุทธศาสนาช่วยเหลือสังคมอนุเคราะห์สังคมที่ไหนน้ำท่วมไฟไหม้เดือดร้อนเด็กยากจนคนแก่ลำบากลำบนที่ไหนอย่างไรยื่นมือเข้าไปช่วยและปรารภสงฆ์ว่าข้าพเจ้าขอทำบุญสิ่งนี้ ถวายเป็นพุทธบูชา นะขอให้มีอานิสงส์ร่วมกันนะโยมนะจากการจำพรรษามาครบหนึ่งพรรษา ขอเจริญพรวันนี้วันทอดกฐินขอบุญรักษาทุกท่าน เจริญพร